เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับชีสนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ชีสจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ Dermacol นะคะ ตัวนี้หารีวิวเวอร์ชันไทยค่อนข้างยาก วันนี้ชีสทำมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันเป็นการประกอบนะคะ ในการตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้ออะไรยังไงดีเนาะ แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลค่ะ วันนี้นะคะ เบอร์ที่ชีสใช้เป็นเบอร์ สองหนึ่งหนึ่ง ผิวขาวชมพูนะคะ ต้องบอกเลยว่าชีสซื้อมาผิดสี ชีสเป็นคนผิวขาวเหลืองนะ แต่ว่าถ้าทาลงไปแล้วเนี่ยก็โอเคอยู่ไม่ลอยไม่วอกมากนะคะ แต่ว่าอย่าใช้ปริมาณเยอะแล้วก็ค่อยๆแตะให้ทั่วหน้าแบบนี้นี่แหละนะคะ แล้วก็แนะนำเลยว่า ต้องใช้ฟองน้ำกด นะ เห็นปะเห็นในคลิปปะ คือมันแบบ คือมันลอยอะไม่ใช่มันลอยดิ มันขาวมาก ถ้าเทียบกับบริเวณช่วงหน้าผากกับช่วงแก้มค่ะ เห็นไหม นะคะ เอาฟองน้ำเนี่ยกดดีๆ ไม่งั้นมันจะเป็นคราบ เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันค่อนข้างหนา ถ้าเกลี่ยไม่ดีอาจจะโป๊ะแตกได้นะจ๊ะ อันนี้ไม่ดีเลย นะ อย่าให้ใครมาว่าว่าเฮ้ยหน้าแม่งเป็นคราบว่ะอะไรอย่างงี้ ไม่สวยนะจ๊ะ เกลี่ยดีๆค่ะตัวนี้นะคะ อย่างในคลิปอะค่ะชีไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ใดๆนะคะ บริเวณทั้งบริเวณใต้ตาแล้วก็ช่วงสิว นะนะคะ อันนี้ค่ะหลังจากที่ลงผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะคะหนึ่งรอบ นะแล้วก็แต่ว่ายังเห็นตัวร่องรอยสิวใช่ไหมคะตรงคางอยู่นะคะชีก็จะลงอีกหนึ่งครั้ง แค่ช่วงบริเวณคางเท่านั้นนะคะที่ชีลง นะเพื่อที่จะปิดสิวตรงนั้นให้มันเนียนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสิวในคลิปเนี่ยมันเป็นสิวที่ยังไม่ได้กดออก เพราะฉะนั้นมันยังนูนๆยังไงมันก็เห็นนะเนาะ นะคะนี่ค่ะหลังจากที่ลงแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเนียนอย่างเห็นได้ชัด นะสำหรับชีค่ะพอใจมากสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเนียนจริงๆเราก็อยู่ทนมาก นะคะไม่ไม่เวอร์จนเกินไป ถ้าเราแต่งหน้าแบบเต็ม steam เนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันกำลังโอเคเลย นะคะนี่ค่ะเป็นภาพ after หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้ว เอ้ยไม่ใช่แต่งหน้าดิ ลงรองพื้นเสร็จแล้ว อ่านี่หันขวานะคะ ให้ดูนิดนึง อ่าหันซ้ายนิดนึงค่ะ นะแล้วก็นี่ค่ะชีแต่งหน้า ตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะคะชีทำงานสองงานวันนี้เช้าเย็นเลยนะคะล้างหน้าอีกทีตอนเกือบเที่ยงคืนนั้นแบบในคลิปเลย แน่นอนว่ามันต้องมีหลุดบ้างแหละ ไม่มีรองพื้นตัวไหนที่มันจะทนขนาดนั้น ถ้าทนขนาดนั้นก็น่ากลัว
อย่างในคลิปนะคะชีจะใช้เพียงแค่กระดาษซับมันนะคะ แล้วก็ใช้ แป้งนะคะที่ใช้แปรงเนี่ยปัดเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ตามในคลิปนะคะว่าผลลัพธ์เป็นยังไง นะสำหรับชีเนี่ยพอใจมากๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนชอบนะคะ ก็เอาไปดูแล้วก็อย่าลืมนะคะ ซื้อสีให้ตรงกับสีผิว สามารถดูสวอชตามอินเทอร์เน็ตได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ